ป้าใครอยากให้อีงามตา รีบๆทำงานบ่ต้องเรื่องมา
ปล่อยงามตาไปเถอะเจ๊
อีงามตา
ยากคักแท้เหรอ
รีบๆทำงานมึงไม่ต้องเรื่องมานี่ไปแล้วเหรอพี่กับพ้นต้องการ ถือว่าบนเกของมึงหลาย เนี่ย
แรงอยู่นะ
มึงถ้าดูดีๆเลย
โจกเอาหยังบาดนี่
หายังบาทเดียว
หาหยังละบาดนี่
กระถินทำอะไรอ่ะเสีย
ครับ แม่นหยังนะจง
แชมพู
ถุงยางอนามัย งานก็ได้
เอาอีนี่คือเตรียมพร้อมเถอะมา
ไส้ไหนนั่น
ใส่สี่สิบเก้า
โอ้ โอ้ยพี่น้องใจอ่างศิลาเอ้ยค่อยเสียกำพ้นสี่สิบเก้ามาแล้วจะมาจะหมดดอกจะมา
ไม่หยัง อีแฮมึงฮอตดอกไม่ไงตอนนั้นซัมแมงกินูนนี่แหละกูว่า
โอ้ย เอาไปเลย อีมาสวยซ้ำกง
โอ้ใจเย็นๆละ
ใจเย็นๆใจเย็นๆกระถิน
หายใจลึกๆอย่าทำให้เสียโกรธ
กระถิน
ใจเย็นๆอย่าเห็นให้เสียกำพ้นเขาโกรธ
กระถินอย่าไป
โอ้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 
โอ้ยหามเลย
เมื่อกันนะ
โอ้
ความควางหัวกูมานี่
เนาะ
โอ้ my god
โอ้ย มาเหลียใจตลอด สะพอมันมีลูกค้าเขาล้านสูจากเทือนนั่นละ
เอาเป็นหยัง
พิจารณาจากขวางหัวกุยขึ้นมานี่
ภาษาผมบอกครับ
มันกุย
นวดกับโกน
มันกุยเลยแต่เจ็บบัง
ผู้หญิงคือมีหนวดท่านี่
ผู้สาวมาเนี่ยหมูหนวดเงี้ยก็กลัวเลย
คอยบอกคอยแจกกันกระเสียคอยบอกคอยแจกกัน
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
อ๋อ
โอ้ย
เห็นแล้ว
มาเลี้ยวเข้า
ทำไมไม่มองมา อุ้ยเศร้าเหรียญมันแล้วล่ะ หนูงอนแล้ว
จะได้ไปยืนเฮ็ดบ้าน
กัน
แต่ละสองงำตาไปทางใดบ้าง
ป่าบึกไหมเนาะ
คันเด็กค่ะข้างหลังเสียไหมค่ะนั่นนั่นนั่น
ฮะ เว้ยเสียงบ่มีกูยัด
นั่นเมค่ะ
ก็กูตีนอย่างนี้หานอยากบาดซะบ้างเหรอ โอ้ย
เอา
อยากได้หยังมือนี่ไอเสียหายเธอทุกสิ่งทุกอย่าง
สร้างว่า
สิโอนเงินสดให้เลยเจ็ดแสนบาท ได้ยินข่าวว่าเป็นหนี้เป็นสินหลายบ่แม่นบ่เอาไปใส่หนี้ใส่สินให้มันแล้วมันทัวได้งามตาเด้อ นี่เจ
ค่ะเสียค่ะ
เธอหาเด็กได้ถึงใจเสียมากเลย แต่ว่าอันนี้
เป็นยัง
เอาขึ้นไป
เอาเอา
ดูถูกกูเกินไป
แปด
ผู้ใดจะมาใส่สี่สิบเก้าอยู่หัน
เอากระเซียเนี่ยค่ะสี่เก้าค่ะ
กูหาสิบสี่
สี่เก้า
หาสี่ไว้
สี่เก้า
หาสี่
อะไรห้าสิบสี่ไม่ทราบ
เบอร์เกือบ
โอ้ยอ่างแต่ว่าหาซีเนาะ
อืม
เสีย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 เอาอย่างน้อยหัดนะคะ
ต้องไปเสียมันดอก
โอ้ไปแล้ว
เดี๋ยวไอเสียพาเธอไปมีความสุขนะสาวงามตาเด้อ
เข้าไปกันแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไม่หยังบานนี่
แม่
นี่
เออ
อย่าตีกูจะ
ให้หาแม่มึงติแม่มึงยืนอยู่นี่
แม่
เออ
แม่ดูดิเขาเป็นจุดจีนดูดิกันสองคนแล้วแม่
โอ้ยอีโง่เอ้ยให้เขาไปเดี๋ยวดีแล้วมึงได้ยินบ่เสียกระมดบอกสิโอนเงินค่าโตอีงามตาแค่คืนเดียวเจ็ดแสนบาทนั่นคือกำไรของแม่มึงกูเสียเงินซื้อมันมาตั้งสองพัน
เออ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 
เออ ผิดค่ะ
บ่ฮอดสองพันค่ะ ตั๋วมาค่ะได้มาฟรีค่ะ
ได้มาพี่
หลอกลวงต้มตุ๋น
โอ้ ยอีสาอีจงอ่าง
ขาเจ
ซอยขัดกองสมองอีกระทินด้วยโง่เหลือเกิน
นี่อีกระถิน
บอกมันดูสา
อีภาคกี้กระหมองมึง
ด่ามัน
กูบอกหลายครั้งหลายหนเลยเป็นบอกถึงเสียกระพลเขาจะให้มึงใช้เดือนละเจ็ดแสนแปดแสนมึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปหึงเขาเป็นกะหรี่อย่ามีใจให้แขกสิอีสัตว์
ทุ เออเออ
บอกหลายครั้งหลายหนแล้วมึงก็สาวมึงก็สวยมึงไปหาเอาผู้ชายอื่นก็ได้เข้าใจไหมลูกอีกะหรี่
โอ้
สา
ฮะ
มึงด่ากู
อ๋อลูกคุณแม่เล่า
เออก็วางซะนะแม่
ยับหนีกูสิอบรมบ่มนิสัยมันเองนี่หนูกระถินจ้ะ ฟังพี่จงอ่างข้างสอดแจ้งไว้ดีๆนะคะ เฮาเป็นผู้ยิ่งเฮาเป็นกะรีเฮาจะต้องท่องคำว่าผลประโยชน์ไว้และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเงินเงินแล้วก็เงินเท่านั้น
เออเออเออ
ไม่อย่างอีก
มึงเป็นกะหรี่มึงทองข้ามาอย่างเกาะ
เงินเงินเงิน
อาบัตกูว่าเป็นกะหรี่กูคือไปทองข้ามาเงิน
เอามึงท่องคำว่าอย่างสั่น
โคยโคยโคย
โอ๊ย
โอ้ยกะหรี่พ่อพ่อโคยยักเจียตอนนั้นน่ะเข้าใจว่าจำไว้ดีๆได้ล่ะโอเคไหมโอเคลูกบักแม่งด่า
อ้าวมันจะ
หุบปากเดินอีจงอางอีสา
ใครใครเนี่ย
ด่าเบิดโขดเลยพ่อ
พวกมึงสองโตเป็นขี้ขากบ่มีสิทธิ์บ่
ค่ะ
ฟังได้อย่างเดียว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
กูถามมึงสองโตกับมันนี่
ไม่อย่างอีก
ใครให้อีบอยอีจูนมาเป็นกะหรี่ในร้านของกู
เป็นอย่างอีก
ฉันเองค่ะช่วงนี้หาเจ๊ก็ได้
เอามันไปล้างห้องน้ำเดี๋ยวนี้
โอเค เอ้าเด็กๆเด็กๆแยกย้ายกันไปรับแขกเลยลูก